สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันใหม่อีกแล้วในรายการ Great Food Good Life by Chef Kani Hi Hi แจ๊ะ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 ถ้าไปเมืองหลวงฟิลิปปินส์นะไปที่มะนิลามะนิลานี่นะมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆมะนิลาไปอีกจังหวัดหนึ่งอย่างนี้หรือว่าอีกเมืองหนึ่งอย่างนี้ชื่อบิโคซึ่งบิโคอย่างนี้เขาก็จะมีชาวคนเขามีเผ่าแบบทั้งหมู่เกาะเลยอ่ะไม่รู้ว่ากี่ร้อยเผ่านะชาวบิโกลาโนบิโกลาโนอย่างนี้ดังนั้นคือรถไฟระหว่างมะนิลาไปบิโคอย่างนี้มันก็จะมีเที่ยวหนึ่งเขาเรียกว่าบิโคเอ็กซ์เพรสเมนูเนี่ยต้นตำรับมังของมาก็มาจากเอ๊ใครๆที่ขึ้นรถไฟนะเที่ยวนะเนี่ยนี่มันก็ต้องกินรายการนี้ซึ่งสไตล์บิโกลาโนเรียกว่าบิโคเอ็กซ์เพรสวันนี้นี่นะ Chef kani ก็จะเรียกมันว่าคานิผัดกะปิหลักๆไอ้นี่บิโกลาโนชาวบิโกลาโนที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนี่กินเผ็ดแต่นั้นน่ะต้องเผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บกับกะปิอย่างนี้นี่นะมันผัดกับอะไรรู้ไหมก็ต้องมีรายการนี้มันก็ต้องมีเมนูนี้ต้องมีกะทิแล้วก็ต้องมีกะปิแล้วพริกชี้ฟ้าไปเรารีบเข้าครัวเลยเพราะว่าไอ้นี่แบบคิดไปแล้วนี่นะข้าวร้อนๆนะเชฟจำได้วันนั้นว่าข้าวร้อนๆอย่างนี้ลงไปอย่างนี้แต่ว่าถ้าเชฟทำนะโอ้โหคงอยากจะลงอะไรรู้ไหมสตอเชฟชอบไปเลยอ่าท่านผู้ชมเรามาถึงที่ไหนพอดีมาแถบของบางลำพูนะฮะตรงข้ามวัดบวรเนี่ยเนี่ยจะมีซอยเล็กๆอย่างนี้เข้าไปร้านชื่อร้านอิสลามนะฮะร้านอาหารขายอาหารมุสลิมแบบนี้ก็คือร้านไอชานี่เองนะครับได้เจอกับเจ้าของร้านชื่อคุณสะอาดเป็น generation gen ที่สามนะครับเป็นลูกคนที่ห้าในพี่น้องทั้งหมดแปดคนซอยเล็กๆแคบๆที่เดินเข้ามาแรกๆข้างนอกอย่างนี้นึกว่าจะขายแต่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างนี้ปั๊บเข้ามานี่โอ้โหข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อสเต๊ะเปาะเปี๊ยะผงเอ๊ะอาหารอาฮาลาวทั้งนั้นเลยวันนี้นี่นะก็เลยเชฟได้เจอกับเจ้าของร้านเขาแล้วเลยถามว่าเข้ามาที่นี่ไม่ทันไม่ได้เลยมีอะไรบ้างอ่ะจัดมามาเลยเรามาดูสิมีอะไรนะฮะที่เราบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเอสลัดแขกอย่างนี้ก็คือไอ้นี้เองสลัดแขกหลักๆอย่างนี้คือทราบแล้วก็เหมือนกับที่ตำราอาหารที่เชฟทำขึ้นมาอาหารอินโดนีเซียเนี่ยพวกคุณสะอาดเนี่ยเจ้าของสะอาดนี่บอกว่าคุณปู่เนี่ยมาจากอินโดนีเซียสักประมาณหกสิบ หกสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะไอชานี่คือชื่อของคุณแม่ดังนั้นตัวนี้จริงๆแล้วนี่นะก็คือถ้าอาหารอินโดนีเซียจะเรียกว่ากาโดกาโดนะฮะแต่อันนี้มันถูกดัดแปลงมาแล้วเชฟก็เลยทักว่าเฮ้ย เอ๊ะจริงๆแล้วนี่นะข้าวเกรียบน่าจะแถวข้าวเกรียบบลินโจไม่ใช่เหรอแต่บอกเอ๊ะมานี่เมืองไทยนี่ดัดแปลงแปลงอันนี้ก็จะเป็นมันเทศแล้วครับ ฮะ ซุป ที่ขึ้นชื่อจริงๆนั้นคือซุปหางวัวดังนั้นเนื่องจากว่าหางวัวบดเชฟก็ได้สั่งไก่เลยการกินเส้นอย่างนี้ทั้งหมดนี้คือมาจากเมืองจีนแถบนั้นลงมาเลยแต่มาถึงแถวนี้แล้วเนื่องจากว่ามันกินแกงเยอะอย่างนี้นี่นะก็มาที่อินเดียมาที่อินโดนีเซียก็มีคล้ายๆอย่างนี้ที่มันใส่เครื่องเทศข้าวหมกนะข้าวหมกที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นตำรับข้าวหมกอันนี้โอ้โหยาวนานต้นตำรับข้าวหมกอย่างนี้ที่อินเดียจริงๆแล้วนี่นะที่ไฮเดราบาดลักนาวอย่างนี้หลายหลาย หลายหลายสูตรอะแต่ว่าของตัวจริงอย่างนี้มันใช้เครื่องเทศเหมือนเกือบยี่สิบกว่าอย่างนะฮะดังนั้นเรามาชิมว่าของที่นี่เป็นอะไรตามขั้นตอนนี้นะเราก็จะเป็น เอเอ สลัดก่อนนะ มีไข่ต้มมีหอมใหญ่มีผักกาดหอม คอนเซปต์กาโดกาโดนี่แหละ อร่อย ซุปซุปเชฟเคยทำในรายการของเชฟแล้วนะ ตัวนี้เครื่องเทศเยอะแล้วมันก็จะ ความเปรี้ยวอย่างนี้เนี่ย ก็มีจะมาจากมะเขือเทศ โอ้ยเผ็ด สูตรของเขาเนี่ย แล้วหอมเจียวแบบนี้ ตัวนี้อร่อย โอ้ยเผ็ดสะใจเลย อืม ซุปอร่อย มากินเส้นก่อน หอม ขมิ้นหอมขมิ้นนะฮะ เอาแล้วมาถึงกล้วยแขกเอ๊ะ เส้น ก๋วยเตี๋ยวแขกแต่นี่ใช้เส้นเล็กนะครับ หอมขมิ้นวิลา คาร์ดามอน ลูกกะวัน ลูกผักชี แน่นอนพริก น่าลองน่าทานอร่อย สงสัยชำนัน ทำเนื้อวัว เนื้ออร่อย สุดท้าย อืม เดี๋ยวมีน้ำจิ้มที่นี่ด้วย อันนี้ห้ามลืมเลย น้ำจิ้มที่ของ เมืองไทยที่อาหารอิสลามทำอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสะระแหน่เป็นตัวเมนนะครับ ใช่แล้ว ซึ่งต้นตำรับนี้ก็เป็นอย่างนั้น เชฟก็จะโรย วาซาบิซอสของเรา อืม วันนี้ไม่มีของทอดก็เลยแต่ว่าปอเปี๊ยะที่นี่เนี่ยก็โอเคมากกับวาซาบิมายองเนสของเราเลยนะ น่า ข้าวดูดี คาร์ดามอน คล้ายๆลูกกระวันอ่ะ หอม ที่อย่างหนึ่งที่ต้นตำรับของ ข้าวหมกเนี่ยก็คือเครื่องเทศที่เรียกว่าเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลก หญ้าฟั่น อันนั้นน่ะคือเกสรดอกไม้นะครับแต่ว่าเมืองไทยอย่างนี้ขายในราคาอย่างนี้นี่น่ะไม่น่าใช่แหละ ก็เลยความเหลืองอันนี้น่าจะมาจากขมิ้นครับ เนื้อนุ่ม แนวหวาน อันนี้ก็ต้องต้มเป็นโอ้ยมีเอ็นด้วย อือหือ เรียกว่าไอ้นี่ ตุ๋นไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง ความ เนื่องจากว่ามันมากก็เลยให้แบบ น้ำจิ้มที่ออกแนวเปรี้ยวหวานหน่อยหนึ่ง ตัดความเลี่ยน อร่อยท่านผู้ชม กับลอง อืม เข้าใจแล้วว่า บางสะอาดบอกว่าทำไมที่นี่เนี่ย ไม่มีวันหยุดเลยเพราะว่าไม่ใช่ชาวอิสลามเท่านั้นชาวมุสลิมเท่านั้นที่ชอบอาหารที่นี่ใครใครก็ชอบเขาบอก กับวาซาบิซอสนะ อืม ท่านผู้ชม สำหรับเชฟ สลัดแขกเนื่องจากว่าเคยทานของต้นตำรับแล้วโอเค โซโตอายัม ดัดแปลงมาแต่ว่าถูกปากน่าจะถูกปากคนไทยสำหรับเชฟก็ อร่อย ที่ทานแล้ว ชื่นใจอันนี้คือความเผ็ดสงสัยลงพริกขี้หนูไม่น้อย ก๋วยเตี๋ยวแขกอันนี้อร่อยแต่ว่าที่ของข้าวหมกไก่อันนี้ ก็อร่อยเกินธรรมดาทั่วไป เนื้อวัวที่นี่นุ่มอร่อยดี กินกับวาซาบิซอสยิ่งอร่อย เบ็ดเสร็จรวมกันทั้งหมด คือมาที่นี่นี่นะเชฟว่าถ้ามาถึงแถวนี้ ต้องแวะมาร้านไอชานะฮะดังนั้นน่ะ recommended by Chef Kani ครับ
วาซาบิใช่ไหม
คือวาซาบินิดเดียวเอง
นิดเดียวนะ
กินกับสเต็กกินกับอะไรที่มันความของอร่อยอร่อยทั้งหมดอย่างนี้มันก็ไขมันสูง อันนี้ตัดเลี่ยน ท่านผู้ชมครับ นี่คุณสะอาดเจ้าของร้านนะฮะที่อธิบายตะกี้ทั้งหมดนี้ก็คือคุณสะอาดเองมาแนะนำให้กับเรานะฮะที่นี่ร้านที่นี่มันจะห้าสิบปีแล้วและยังไงก็ตามนะฮะถ้ามาที่ แถวบางลำพูก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านไอชานี่เองนะฮะจากรายการของเรามีนิดหน่อยที่จะฝากกับ คุณสะอาดเลยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ